ส่วนเรื่องของสภาพอากาศนะครับเพราะว่าตอนนี้อิทธิพลจากพายุราอีนะครับก็ค่อยๆที่จะอ่อนกำลังแรงลงแล้วนะครับแต่หลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะในภาคเหนือหลายจังหวัดยังมีฝนตกนะครับส่วนถ้าลงใต้นะครับทั้งฝั่งอ่าวไทยทั้งฝั่งอันดามันนะครับตอนนี้ก็ยังมีคลื่นสูง
ครับ
สองถึงสาม เมตรก็แจ้งเตือนนะครับว่าเรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่งนะครับไปตรวจสอบกันนะครับว่าแต่ละจังหวัดตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับอย่างที่พิจิตรที่ตำบลคลองกระเชนนะครับก็มีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมานะครับก็ทำให้ชาวนานะครับก็ต้องเร่งสูบน้ำออกจากนาข้าวนะครับเพราะว่าฝนเองที่ตกมาเยอะก็ไหลเข้าท่วมนาข้าวของชาวนาข้าวนี่เพิ่งจะอายุประมาณสักสามสัปดาห์เท่านั้นนะครับตอนนี้ก็ถูกน้ำท่วมมิดยอดข้าวกว่า ยี่สิบ ไร่ก็ได้รับความเสียหายชาวนาก็ต้องอย่างที่เห็นเลยนะครับเอาเครื่องสูบน้ำเนี่ยไปเร่งสูบน้ำออกจากนาข้าวนะครับซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็คาดการณ์นะครับว่าอย่างที่จังหวัดพิจิตรน่าจะมีฝนตกเนี่ยประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ก็คือตกกันแทบจะทุกพื้นที่เลยนะครับก็แจ้งเตือนประชาชนต้องระมัดระวังฝนที่ตกนะครับก็จะไปสร้างความเสียหายนะครับทั้งพืชผลทางเกษตรรวมถึงบ้านเรือนของประชาชนครับ
ครับ ไปดูสกลนครครับผู้ว่าสกลสั่งการเจ้าหน้าที่ยกบานประตูระบายน้ำมีสามบานก็ยกขึ้นระดับสูงสุดแหละครับเพราะว่ามีน้ำที่ไหลเข้ามาเติมเรื่อยๆโดยเฉพาะฝนตกหนักน้ำที่มาจากเทือกเขาภูพานก็มาสมทบมากขึ้นเลยต้องรีบเร่งระบายน้ำออกจากอำเภอหนองหานไปสู่ลำน้ำก่ำโดยเร็วพื้นที่หนองหานยังจะรับน้ำฝนรับน้ำจากเทือกเขาภูพานที่จะไหลลงมาเรื่อยๆมาสมทบในช่วง สองสาม วันนี้อันนี้ยังไหวอยู่
อืมครับ
ส่วนที่พิษณุโลกคุณอัชวินพายุราอีก็ทำให้ฝนตกหนักในช่วงนี้ที่อำเภอวังทองระดับน้ำในแม่น้ำวังทองก็เพิ่มสูงขึ้นเทศบาลตำบลวังทองทั้งทหารทั้งกู้ภัยคนในพื้นที่ก็ช่วยกันเอากระสอบไปกั้นตามริมตลิ่งนะฮะ
เมื่อช่วงเช้าเองน้ำนี่ก็ล้นตลิ่งออกมาด้วยนะครับทะลักเข้าท่วมถนนนะครับก็พื้นผิวจราจรเนี่ยหนึ่งช่องทางนะครับก็ทำให้รถติดพอสมควรจุดที่มีน้ำล้นตลิ่งออกมานะครับก็คือที่ถนนพิษณุโลกลมสักบริเวณหลักกิโลเมตรที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ นะครับฝั่งขาเข้าตัวเมืองวังทองเจ้าที่เองก็ต้องเอาป้ายเนี่ยมาติดเตือนผู้ใช้งานนะครับส่วนน้ำที่ไหลเอ่อออกมาจากแม่น้ำตอนนี้ก็ยังมีปริมาณเพิ่มสูงขึ้นอยู่ส่วนที่โรงเรียนในพื้นที่นะครับตอนนี้นะครับทั้งคุณครูทั้งชาวบ้านรวมถึงนักเรียนเองก็มาช่วยกันนะครับทำความสะอาดนะครับหลังจากที่ระดับน้ำในแต่ละโรงเรียนนะครับที่เคยถูกท่วมนั้นก็ค่อยๆที่จะลดระดับลงครับตอนนี้ก็เตรียมที่จะกลับมาเปิดการเรียนการสอนนะครับในวันพรุ่งนี้ครับ